สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการถ่ายโอนพลังงานในระบบนิเวศป่าชายเลน ฟังแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่การถ่ายทอดพลังงานก่อนเลยว่าคืออะไร มันก็คือการถ่ายทอดพลังงานตามลำดับขั้นของสิ่งมีชีวิต ได้แก่ ผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้สลายสารอินทรีย์ ในรูปของโซ่อาหารและสายใยอาหาร จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนระบบนิเวศป่าชายเลนเนี่ย มันก็คือบริเวณแหล่งน้ำกร่อยตามแนวชายฝั่งทะเล และแม่น้ำนั่นเองครับ
ระบบนิเวศป่าชายเลนสามารถพบได้ที่ใดบ้าง ก็สามารถพบได้ทั่วโลกเลยนะคะ โดยจะมีพื้นที่รวมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร สามารถแบ่งออกเป็นโซนดังที่ทุกคนเห็นได้เลยค่ะ ซึ่งบริเวณโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศอินโดนีเซีย จะมีพื้นที่ป่าชายเลนมากที่สุดในโลกค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศป่าชายเลน ก็จะแบ่งได้สองกลุ่มนะคะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มสิ่งมีชีวิต หรือว่าปัจจัยทางชีวภาพ ได้แก่ โกงกาง แสม ลำพูน ฟังไจ แพลงก์ตอนสัตว์ แพลงก์ตอนพืช แบคทีเรีย สัตว์หน้าดิน เต่าน้ำ เหยี่ยวรุ้ง ปลากระบอก ปลาซิวข้าวสาร ปลากะพง งูปากกว้างน้ำเค็ม นกแขวก และกุ้งแช่บ๊วยค่ะ สอง กลุ่มสิ่งไม่มีชีวิต หรือปัจจัยทางกายภาพ ได้แก่ ปริมาณน้ำฝน ปริมาณแสง น้ำขึ้นน้ำลง ค่า พี เอช และธาตุอาหารค่ะ
การถ่ายทอดพลังงานของระบบนิเวศป่าชายเลนนะคะ จะแบ่งได้ สาม กลุ่ม เริ่มถ่ายทอดจากผู้ผลิตได้แก่ โกงกาง แพลงก์ตอนพืช แสม ลำพูน ต่อมาที่ผู้บริโภคนะคะ ได้แก่ สัตว์หน้าดิน เหยี่ยวรุ้ง ปลากระบอก ปลาซิวข้าวสาร เต่าน้ำ งูปากกว้างน้ำเค็ม กุ้งแชบ๊วย ปลากระพง นกแขวก และแพลงก์ตอนสัตว์ค่ะ และสุดท้ายนะคะมาจบที่ผู้สลายสารอินทรีย์ ได้แก่ ฟังไจและแบคทีเรียค่ะ ซึ่งพลังงานจากผู้ผลิตจะถ่ายทอดไปยังสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ผ่านการกินเป็นทอด ๆ ในรูปแบบที่ไม่เป็นวัฏจักรลำดับของสิ่งมีชีวิต ในโซ่อาหารเรียกว่าลำดับขั้นการกินค่ะ
โซ่อาหารคืออะไร โซ่อาหารก็คือพลังงานจากผู้ผลิตจะถ่ายทอดไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ผ่านการกินเป็นทอดๆ ในรูปแบบที่ไม่เป็นวัฏจักร ซึ่งมีสองประเภท คือ โซ่แบบผู้ล่า และโซ่แบบอินทรีย์ มาเริ่มที่โซ่แบบผู้ล่าก่อนเลย โดยโซ่แบบผู้ล่าก็คือการถ่ายทอดพลังงาน เริ่มจากผู้ผลิตผ่านไปยังผู้บริโภคพืช แล้วต่อไปยังผู้บริโภคสัตว์ตามลำดับต่างๆ ดังรูปที่เราเห็นนะครับ ก็คือแพลงก์ตอนพืชเป็นผู้ผลิตถ่ายทอดไปยังแพลงก์ตอนสัตว์ที่เป็นผู้บริโภคพืช จากนั้นปลากระบอกก็มากินแพลงก์ตอนสัตว์ แล้วก็นกแขวกมากินปลากระบอก แล้วก็เหยี่ยวรุ้งมากินนกแขวกนั่นเองครับ ส่วนในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างบางส่วนของโซ่อาหารแบบผู้ล่าที่อยู่ในระบบนิเวศของป่าชายเลนที่พวกเรานำมาให้ดูครับ ส่วนโซ่แบบเสียอินทรีย์ก็คือพลังงานส่วนหนึ่งในผู้ผลิตจะถ่ายทอดไปยังผู้กินซากก่อน แล้วจึงผ่านไปยังผู้บริโภคในลำดับถัดไป ซึ่งจากห่วงโซ่ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเริ่มจากโกงกางกลายเป็นสารอินทรีย์ขนาดเล็ก ซึ่งถูกสัตว์หน้าดินที่เป็นผู้กินซากอินทรีย์เนี่ยมากิน จากนั้นก็ตามขั้นลำดับการกินปกติเลยครับ ส่วนในหน้าถัดมาก็เช่นกันนะครับ พวกเราได้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมจากโซ่อาหารเศษอินทรีย์ในระบบนิเวศของป่าชายเลนมาให้ทุกคนได้ศึกษาเพิ่มเติมกันครับ
สายอาหารคืออะไร
สายอาหาร ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างโซ่อาหารหลาย ๆ โซ่ เนื่องจากระบบนิเวศมีความหลากหลาย อาหารแต่ละชนิดของสิ่งมีชีวิตก็อาจจะเหมือนหรือแตกต่างกัน ส่งผลให้เกิดลักษณะของการกินกันเป็นทอด ๆ กันอย่างซับซ้อน
และนี่ก็เป็นตัวอย่างของสายใยอาหารในระบบนิเวศป่าชายเลนที่พวกเราทำขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้น โดยผมจะยกมาหนึ่งห่วงโซ่อาหารนะครับ คือแพลงก์ตอนพืชเป็นผู้ผลิต แพลงก์ตอนสัตว์เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ปลากระบอกเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง ปลากระพงเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม เหยี่ยวรุ้งเป็นผู้บริโภคลำดับที่สี่ ฟังไจเป็นผู้ย่อยสลาย พีระมิดทางนิเวศวิทยาคืออะไร พีระมิดทางนิเวศวิทยา คือพีระมิดที่แสดงจำนวน มวลชีวภาพ และพลังงานในแต่ลำดับขั้นการกินอาหาร โดยเขียนให้อยู่ในรูปผู้ผลิตอยู่บริเวณฐานพีระมิดเสมอ ซึ่งแบ่งได้สามประเภท ได้แก่ พีระมิดจำนวน พีระมิดมวลชีวภาพ และพีระมิดพลังงาน มาเริ่มกันที่ประเภทที่หนึ่ง พีระมิดจำนวน ใช้จำนวนของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั้นๆ มาเขียนเรียงลำดับ มีหน่วยเป็นจำนวนต่อพื้นที่ ซึ่งเราได้เลือกโซ่อาหารมาหนึ่งโซ่ ทำเป็นตัวอย่างพีระมิดให้ทุกคนได้ดู โดยผู้ผลิตเป็นแพลงก์ตอนพืชจำนวน หนึ่งพัน ตัวต่อตารางเมตร ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง แพลงก์ตอนสัตว์ ห้าร้อย ตัวต่อตารางเมตร ผู้บริโภคลำดับที่สอง ปลากระบอก สิบห้า ตัวต่อตารางเมตร ผู้บริโภคลำดับที่สาม นกแขวก สี่ ตัวต่อตารางเมตร ผู้บริโภคลำดับที่สี่ เหยี่ยวรุ้ง หนึ่ง ตัวต่อตารางเมตร ประเภทที่สอง พีระมิดมวลชีวภาพ เป็นการใช้เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตแต่ละลำดับขั้นการกินอาหารในรูปของน้ำหนักแห้ง มีหน่วยเป็นกรัมต่อพื้นที่ บางครั้งพีระมิดมวลชีวภาพของแหล่งน้ำอาจจะมีหัวกลับได้ จากตัวอย่างพีระมิดที่พวกเรานำมา จะเห็นได้ว่าผู้ผลิตมีน้ำหนักน้อยกว่าผู้บริโภคลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ และสุดท้ายพีระมิดพลังงานใช้ค่าพลังงานในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดในการเขียนพีระมิด ซึ่งจะเป็นหัวตั้งเท่านั้น มีหน่วยเป็นกิโลต่อหน่วยพื้นที่ต่อเวลา ซึ่งจากตัวอย่างพีระมิดที่พวกเราได้ทำมา ก็จะเห็นได้ว่าผู้ผลิตมีพลังงานมากที่สุดเมื่อเทียบกับผู้บริโภคลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ และผู้บริโภคลำดับที่ สี่ จะมีพลังงานน้อยที่สุด
และหัวข้อสุดท้ายที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ Biomagnification ซึ่ง Biomagnification คืออะไรเราจะไปดูกันเลยครับ Biomagnification ก็คือในการถ่ายทอดพลังงานสิ่งมีชีวิตเนี่ย จะได้รับสารพิษเข้ามาสะสมและจะสูงขึ้นตามลำดับขั้นการกิน ซึ่งอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และเราก็มีตัวอย่างของ Biomagnification ที่เป็นสถานการณ์จริง จากวิกฤตคราบน้ำมันดิบที่ป่าชายเลน จังหวัดสมุทรสาคร มาให้ทุกคนได้ศึกษากัน โดยพบว่ามีคราบน้ำมันดิบจำนวนมากติดอยู่ในป่าชายเลน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำ เพราะป่าชายเลนเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญ ซึ่งผมก็มีตัวอย่าง Biomagnification ในสถานการณ์นี้มาให้ดูแล้วครับ นี่เลย นี่ก็คือตัวอย่าง Biomagnification ของสถานการณ์ที่ผมได้พูดไปเมื่อข้างต้น โดยการถ่ายทอดจะทวีคูณสารพิษเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้าย ซึ่งก็คือเหยี่ยวรุ้งนั่นเองครับ
แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการนำเสนอการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศของป่าชายเลน ซึ่งพวกเราก็หวังว่าข้อมูลที่พวกเรานำมาให้ทุกคนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ